คุณผู้ชมครับ เกิดเหตุวาตภัยในพื้นที่อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะครับ มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย และบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย เจ็ดสิบ กว่าหลังคาเรือนเลยครับ ครับนายเจตพงษ์โชคสวัสดิ์วรกุลนายอำเภอโคกสำโรงนะครับได้สั่งการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโคกสำโรง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือครับและสำรวจบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบ และความเดือดร้อนจากพายุฤดูร้อน ในพื้นที่ตำบลโคกสำโรง และตำบลเกาะแก้วอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี จากการสำรวจบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเบื้องต้นจำนวนมากกว่า เจ็ดสิบ หลังคาเรือนครับ มีผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งราย ถูกต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับเสียชีวิต ภายในร้านก๋วยเตี๋ยวของตนเอง บริเวณริมถนนพหลโยธินหมู่ แปด ตำบลโคกสำโรง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี โดยพายุฤดูร้อนดังกล่าวครับ เกิดขึ้นนานมากกว่า สี่สิบ นาที ซึ่งมีทั้งลม ฝน และพายุลูกเห็บนะครับ ตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่อง อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทางนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายครับ ได้สำรวจและให้ความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ที่เทศบาลตำบลโคกสำโรง มีการจัดตั้งเต็นท์พักพิงชั่วคราว ตลอดจนเตรียมความพร้อมด้านบุคลากร เครื่องมือเครื่องใช้ และยานพาหนะตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยได้ทันที สำหรับความเสียหายทั้งหมด ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการลงพื้นที่สำรวจอย่างละเอียดครับ